ถึงขั้นตอนการลำเลียงเรือขนหนังสือนะครับจากจุดรับสมัคร มาที่รถแล้วนะครับ ก็อาจารย์เขาก็ไปสมัครให้แล้วก็ ขนหนังสือให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับขั้นตอน
ถ่ายทอดอะไร
ตอนนี้ เรากำลังเดินทางกลับ
ค่ะ
จากการที่เราไปไปทำอะไรมานะครับน้องยุ้ย
ส่งใบสมัครค่ะ ให้นักศึกษา
เสร็จแล้วก็
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็อยากตอนนี้เรากำลังเดินทางเดินทางกลับไปนะคะแล้วก็เพื่อไปแพ็คหนังสือให้นักศึกษาค่ะ
เพื่อไปแพ็คหนังสือ แล้วหนังสือนี่มาประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยชุดร้อยกว่าชุดอะนะ
ค่ะ
ชื่อช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายเนี่ยเรามาทุกวันไหมครับมาทุกวันนะ
มาทุกวันเลยค่ะ
ค่ะมาทุกวันเลยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสุดท้ายแล้วเพราะว่าถ้าเกิดหลุดจากตรงนี้ไปก็คือต้องรออีกสองเดือนแล้วหนึ่งทับหกสามเราไปสอบปีปีหกสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็อันนี้ก็คือว่ายังส่งได้นะพรุ่งนี้เราก็มาให้อีกนะ
ค่ะ
อ่า เป็นไงครับคุณคุณขวัญเป็นไงครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ อ่าลองคุยที่อาจารย์กระแตลองคุยหน่อยครับว่าว่าเรามากันกี่คน
วันนี้ก็มากันสี่คนนะคะ
อ่ามาช่วยกันขนหนังสือนะครับ
ค่ะช่วยกันขนหนังสือ ก็ สำหรับคนที่ส่งเอกสารมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ก็สมัครให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มีอีกหลายคนใช่ไหมครับที่ส่งวันนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้อีก
ค่ะ ก็ ก็มีตอนนี้นะคะที่ส่งมาแล้ววันนี้มีอยู่ ยี่สิบ กว่าคนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะเดินทางเข้ามหาวิทยาลัยอีกเพื่อ
วันวันนี้อาจารย์ซื้อ
ส่งเอกสารแล้วก็ลงทะเบียนเรียนให้นะคะ วันนี้อาจารย์ก็ได้ซื้อซื้อ
ซื้อใบสมัครชุดสมัคร
ชุดสมัครมาเพิ่มนะคะ อีก สามสิบ ชุดนะคะสำหรับคนที่เงินเดือนออกสิ้นเดือนนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ยังมีโอกาสสมัครในเทอมนี้ยังทันอยู่นะคะ ก็ส่งเอกสารนะคะมาทาง ไลน์ @thaiu นะคะ แล้วก็ ฝากเบอร์ติดต่อกลับพร้อมกับที่อยู่จะส่งหนังสือเรียนไว้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะติดต่อกลับไปขอข้อมูลในการกรอกใบสมัครเรียนให้นะคะ
น้องยุ้ยเล่าขั้นตอนการสมัครให้ฟังหน่อยครับว่ามันนานยาวนานขนาดไหนครับคนหนึ่ง
ค่ะ ใช้เวลาในในจุดแรก
ประมาณยังไงครับ
ที่ที่ One Stop Service เนี่ยจุดกรอกใบสมัครประมาณกี่ชั่วโมงคะน้องยุ้ยวันนี้ สองชั่วโมง
กรอกใบสมัครใช่ไหมคะ
ถึงไหมคะ
ครึ่งวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครึ่งวันนะ
ค่ะ
ครึ่งวัน
ช่วงเช้าอะนะ
ค่ะ
อ่า
ช่วงเช้า
ค่ะ กรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วก็ไปในขั้นตอน
แล้วไปไหนครับไปไหนต่อ
ไปอ่ากรอกพอกรอกใบสมัครเสร็จแล้วก็ให้ไป เงินคิดเงินค่ะ
ชำระเงิน
ชำระเงินก็คือเงินที่นักศึกษาฝากมาถูกไหม
อ่าคิดเงิน
ใช่ค่ะ
ครับ เราก็ไปชำระเราไปจ่ายแทนเนาะ
ค่ะ
จ่ายแทนเสร็จแล้วเราก็ไปยังไงต่อครับ ไปรอรับ
แล้วก็รับหนังสือค่ะ
ไปรอรับหนังสือก็คือมหาลัยจะจัดจะจัดหนังสือให้เลยของเรา
ใช่ค่ะ ให้เลย
รับหนังสือไปส่งให้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ช่วงนี้อาจารย์คิดว่าไม่เกินเจ็ดวันนะคะสำหรับคนที่สมัครภายในสัปดาห์นี้นะคะ
รับ
เพราะว่าอาจารย์จะเข้ามหาลัยทุกวันเลย เป็นช่วงสุดท้ายนะคะ ค่ะ ก็
ยังทันอยู่ไหมครับน้องยุ้ยวันนี้ที่คุยมาคือทางมหาลัยขยายจริงไหมครับ
ขยายจริง
อ๋อยังยังทันอยู่นะครับ
ค่ะยังทันค่ะ
ค่ะ ยังทันอยู่นะคะสำหรับคนที่เงินเดือนออกสิ้นเดือน
แต่แต่ว่าเราต้องมาเองนะตัวเราเนี่ยต้องมาทุกวันถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า คุณจำขวัญคุยหน่อยเลยครับคุณจำขวัญกินแต่แปรเลยนะ
<laughs> สงสัยจะขนหนังสือจนเหนื่อยค่ะหมดพลังงานใช้พลังงานไปเยอะ
อ่า โอเค โอเคครับก็มีอะไรก็ค่อยถามกันมาอีกทีวันนี้ก็ สิ้นสุดการไลฟ์สดนะครับรายงานข่าวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ